ครับวันนี้เราอยู่ในงาน
ครับ
Crypto Expo พี่วันนี้จะพาไปดูพวกเหรียญคริปโตต่างๆนะครับหรือโทเค็นจะลงทุนได้ยังไงแพงไหมและมีประโยชน์ในการใช้ยังไงบ้าง
ครับ โอ้นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่จะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยคริปโตคืออะไรครับจริงๆแล้วเนี่ย
มันก็เป็นเงินดิจิตอลนะที่สามารถเอาไว้ใช้ซื้อของในโลกออนไลน์ได้แล้วก็เอาไว้ใช้ลงทุนหรือสร้างรายได้ให้กับผู้คนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับพี่ก้องเหรียญทุกเหรียญเนี่ยก็มีประโยชน์และมีสิ่งที่ไว้ใช้ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปติดตามและถามตามบูธต่างๆดีกว่าครับว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง เป็นอีกบูธนึงที่น่าสนใจพี่เหรียญ ANT Coin
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ANT Coin เนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างครับพี่
ANT Coin เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญใหม่ของเราเลย มีประโยชน์หลายด้านด้านแรกเลย เอาไป stake อยู่ในระบบที่ชื่อว่าตัว Ant Application สามารถรับ reward จากเหมืองขุดทรัพย์สินดิจิทัลของเราได้ ซึ่งเหมืองเนี้ยเราสร้างเป็นเหมืองขนาดใหญ่หลายที่เลย แล้วก็สามารถรับเหรียญที่เป็น reward จากเหมืองขุดของเรา คือมี Bitcoin Litecoin แล้วก็ Dogecoin รับ reward เข้า e-wallet ของตัวเองเลย 2 คือ Exchange คือสามารถนำเหรียญเนี้ยไปแลกสินค้า partner ได้ แล้วก็ในอนาคตก็คือเราวางตัวว่าเราจะเอาเข้าตลาด เมื่อมันเข้าตลาดก็สามารถทำกำไรจากเหรียญที่ถืออยู่ปัจจุบันได้
ใครที่ควรจะมี ANT Coin บ้างครับ
ทุกคนที่เห็นโอกาสควรมีเก็บไว้เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เรามีอยู่ในอนาคต
เครื่องนี้ต้องใช้ยังไง
ตู้นี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ มีวางอยู่ทั่วประเทศเลย 4,000 กว่าตู้ ถ้าเจอโลโก้ Ant Token ใครมีเหรียญ Ant Token สามารถมารับสินค้าฟรีได้ 1 ชิ้นต่อวัน สมมุติไปเจอ 5 ตู้ ไปสแกนหน้าตู้นะคะ ก็รับได้ 5 ชิ้นด้วยเหมือนกัน
สมมติว่าไปที่ตู้ถ้าไม่มี ANT Coin ใช้เงินสดซื้อได้ไหม
ได้
มันก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่ผู้ที่มี ANT Coin จะได้สิทธิตรงนี้
ฝากไปถึงคนที่เรียกว่ามีวิสัยทัศน์ละกัน อยากจะถืออะไรที่มันเป็นทรัพย์สินดิจิทัลมาถือ Ant Token ด้วยกันนะคะ